โกลเด้น <laughs> มาเฝ้านะวันนี้ มากินไก่ มากินไก่แล้วก็มาเฝ้า มดกัดมดกัด ไม่มีหรอก <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้มาอ้อนแต่หัวค่ำเลย หัววันเลย ขอกินไก่ วันนี้มาขอกินไก่ มาแพ็คคู่เหมือนเดิม ไปเล่นที่อื่นมาเหนื่อย ไปเหนื่อยมาก็มาขอกิน เขาอ้วนอยู่นะคะ เขามีเจ้าของแล้วเขาก็อ้วนอยู่ แต่ว่านิสัยก็คือชอบแบบ ชอบพากันไปเที่ยวเล่น ไปทุกที่ หน้าเขาจะเป็นรูปแบบว่า ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ไหนนะ แต่เขามีเจ้าของอยู่เนี่ย หน้าเขาจะเป็นแบบนี้ <laughs> อืม หน้าจะแหว่งแบบนี้ หืมหืม ขี้อ้อน ขี้อ้อนนี่นะ ไปเล่นมาเหนื่อยก็มาขอไก่กิน กินเสร็จแล้วก็นอน กินเสร็จแล้วก็นอน เป็นของบ้านอื่นนะคะ แต่น้องมาเล่นด้วย มาขอกิน กินเสร็จแล้วก็นอน พอถึงเวลาเขาก็จะไป นะ หืม คนไหน ขอมือได้ไหม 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 อืม นอน <laughs> ยังรุ่นๆอยู่ เป็นตัว ตัวผู้ เขาจะไปไหนมาไหน แพ็คคู่ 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 หืมหืมหืม ขอมือ ขอมือ อุ้ย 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 ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย นอนแล้ว กินไก่อิ่มแล้ว กินไก่อิ่มแล้วก็นอน <laughs> อย่ามากวนฉันนะ เขาจะมาคู่กัน เขาจะมาคู่กัน กับโกลเด้น จะมาคู่กันกับโกลเด้น อันนั้นไม่ทำอะไรเกาทั้งวัน <laughs> ชื่ออะไรนะ เห็นเจ้าของเรียกอยู่ โบ้เหรอ ชื่อเจ้าโบ้ปะ ตัวผู้ ตัวผู้ทั้งคู่ ตัวผู้ทั้งคู่เขาจะไปไหนมาไหนด้วยกัน หืมหืม เขาจะมาเล่นด้วย เล่นเสร็จเขาก็จะมาขอกิน กิน ถ้าได้กินสมใจแล้วบางทีก็นอนเล่น หรือไม่เขาก็ ขึ้นไปนอนข้างบน ขึ้นไปนอนบนระเบียงบ้านเราเสร็จแล้วก็ ไป พากันไป เล่นได้ทั้งวัน เพราะว่าเหมือนเจ้าของเขาก็ปล่อยอิสระเลย อยากไปไหนก็ได้ อยากไปไหนก็ได้ นี่ไง นี่ไง ไปไปนอนไป ไปนอนไป ไม่เล่นด้วยละ ไปนอนไป <laughs> นั้นโกลเด้นโกลเด้นจะ ขน ไปเล่นสกปรกแล้วก็จะคัน ต้องอาบน้ำบ่อยๆแต่นี่คือไม่กลับบ้านไปหาเจ้าของเลยเนี่ย แต่ก่อนเขาอ้วนกว่านี้ ตอนนี้ไม่เข้าบ้านเนี่ย เขาไม่เอาละมั้ง เขาไม่เอาละมั้ง จ้องละ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอะไรหืม ได้ยินเสียงอะไรวะ อืม เขาไปถึงไหนแล้วนะ เขาไปถึงไหนแล้วนะ อืม เขาไปถึงไหนแล้วนะ อืม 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 เคลิ้ม ถ้าเราจับเขาก็จะเคลิ้ม อืม น่ะ หืมหืมหืม จับหน่อยก็เคลิ้มนะ เหมือนว่าเขาไม่ค่อยมีคนเล่นด้วย เจ้าของเขาก็ปล่อยอิสระอยากไปไหนก็ไป อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นอนแล้วเนี่ย เขานอนแล้วนะ อืม เขานอนแล้ว ตัวผู้ ผอม ไม่ค่อยมีเนื้อเลยนะผอม เห็นแต่กระดูกกระดูก แต่เขามีขนเยอะก็เลยดูเหมือนไม่ผอม เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ นี่ก็เคิมเนี่ย ก็เคิมเนี่ย ไม่ใช่เจ้าของเรียกแล้วเหรอ เจ้าของเรียกหรือยัง เจ้าของเรียกหรือยัง กวนกวน นอนสิ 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 ถ้าจับหน่อยก็เคิมเนี่ย หืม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  นอนเลย นอนเลยค่ะ นอนเลย อืม แก่แล้วนะเนี่ย ดูฟัน ดูฟันหน่อย ฟันหมดแล้วเนี่ย เนี่ย <laughs> ฟันหมดแล้วเนี่ย ฟันหมดแล้วเนี่ย แก่แล้ว แก่แล้ว ไม่ยอมกลับ บ้านเนี่ย นั่นวัยรุ่น อันนี้แก่แล้ว อืม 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 นี่แน่ จะค่ำแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว ไปเลย ไปเลยเนี่ย หืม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  ดูฟันดิ ฟันแก่แล้ว ฟันจะหมดแล้วเนี่ย หืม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  จับขายไหม จับขายไหม หืม เหนื่อยเหรอ ไหน หืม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  ไปเร็วจะมืดแล้ว จะเข้าบ้านแล้ว พากันกลับบ้านได้แล้ว เขาจะเข้าบ้านแล้ว อืม เขาจะเข้าบ้านแล้ว หืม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  ถ้าใครไม่รู้ก็จะแบบ ถ้าผ่านมาก็จะเห็นว่าเขาน่ากลัว แต่ความจริงเขาไม่น่ากลัวนะเนี่ย friendly มาก อืม friendly มากเลยขาใหญ่ๆ กระดูกใหญ่มาก ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะคะ ว่าน้องพันธุ์อะไรเอ่ย เออ เอามือมาแตะเขา เอามือมาแตะเขา อืม เอามือมาแตะ มือแตะทำไม หืม มือแตะเขาทำไม อืม นอนไปซะ จะเข้าบ้านแล้ว จะเข้าบ้านแล้ว <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ